อ่ากลับมานะครับดูเหมือนว่าหลายๆคนก็จะออกไปดู Snooker กันนะครับแต่ว่าก็เข้าๆออกๆไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้กลับมาในช่วงของร้อยแปดพันเก้าเรื่องสนุกเราจะเริ่มต้นกันในช่วงของ Trick Shot ก่อนนะครับ Trick Shot กับอาจารย์แกะขอนแก่นนะครับ โอเคกลับมากับ Trick Shot อาจารย์แกะขอนแก่นนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้มีคนส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่า trick shot ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าอาจารย์แกะเขาเตรียม trick shot เอาไว้นะครับ ให้ผมให้ดูย้อนหลังนิดนึงครับว่า trick shot ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่อาจารย์แกะแกเตรียมไว้ให้จัดไว้ให้นะครับ ผมขออนุญาต นี่นะครับอาจารย์แกะนะครับเป็นสนุกกลมือครับ
ลูกขยับกลมือนะครับนะครับ นี่ครับ ตั้งนี้นะฮะตั้งขยับเพิ่มอีกลูกนึงอ่ะเป็นห้าลูกเลยเพื่อความเท่
อ่า
ปั๊บโอ้โหตั้งยากมากครับช็อตนี้ สมาธิดีครับปล่อยทีละมุม สมาธิดีๆ มาแล้วครับห้าลูกห้าลูกยังพอซ้ำเติมพีระมิดเลยครับพีระมิด
อ่า
อ่าพีระมิดนะครับ ดูนะครับ ดูสังเกตครับ เดินนะครับ เดินเดิน ดูใกล้ๆเลยสังเกตนะ
ยากนะครับลูกนี้นะครับใครไปลองตั้งกันดูหรือยังครับ ช็อตมือนะครับอาจารย์แกะนำเสนอช็อต Snooker ช็อตมือนะครับก็คือเอ่อ
มาซูมใกล้ๆนะ ลองฝึกตั้งดูครับ
อย่างที่อธิบายเคยอธิบายว่ามีมีสามแบบคือสนุกกลนะครับสนุกอุปกรณ์และก็สนุกมือนะครับ
ยังไม่พอนะฮะ แม็ก
มันเป็น
เคลียร์ออกดื้อๆครับเคลียร์ออกดื้อๆลองตั้งดูครับ
เทคนิคครับ <laughs>
ลองตั้งดู อันนี้ช็อตมือนะฮะ
เออมันอยู่ได้นะครับอ่า
ลูกขยับ
โอเคนะครับลองไปทำดูหรือยังครับฮะไปลองลองไปทำดูหรือยังครับว่าเอ่อสนุกสนุก กลมือนะครับอันนี้เป็นช็อตมือนะครับใช้มืออ้าวมาดูถึงอาทิตย์นี้นะครับไม่ยากครับอาทิตย์นี้ผมนำเสนอที่อาจารย์แกะท่านนำเสนอมานะครับเป็นช็อตนี้ครับ ช็อตนี้นะครับผมขออธิบายนิดนึงครับว่าเอ่ออาจารย์แกะนะครับ จะ แทงลูกขาวนะครับ ให้ไปกระทบลูกขาวที่อยู่ติดชิ่งนะครับ ออกไปนะครับ ซึ่งจะวิ่งไปลงหลุมมุมสุดนู่นนะครับ แล้วเอาลูกขาวที่อาจารย์แกะแทงนะครับ วิ่งม้วนเข้าไปในช่องแดงนะครับ แล้วลงหลุมนะครับ ช็อตนี้เนี่ยถ้าแทงธรรมดาไม่มีทางลงครับ ช็อตนี้จะต้องปั่น side นะครับ เพื่อเอาลูกขาวออก แล้วเอาลูกขาวม้วนเข้าไปนะครับ เตะแดงแล้วไปลงชิ่งอ่ะมาดูพร้อมๆกันครับ
สอง สาม
อ่าเห็นไหมครับเอาใหม่นะครับ
สอง สาม
ดูทันไหมครับ ถ้าปกติถ้าแทงปกติขาวจะไม่มีทางหมุนนะครับ เตะเตะขาวออกไปแล้วจะไม่มีทางปั่นเอาขาวออกลงไปลงหลุมได้นะครับลองดูนะครับต้องแทงติดไซส์ฝั่งขวานะครับ
สอง สาม
เห็นไหมฮะอ่า
สองสาม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยากอ่ะโอเค ทีนี้มาดูมาดู trick shot ที่ส่งมานะครับ น่ารักทีเดียวนะครับ อันนี้เป็น trick shot ที่อาจารย์แก่บอกว่าอยากให้คุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยนะครับ แล้วก็ทำส่งกันมานะครับ เป็น trick shot ที่ถูกส่งมาโดยคุณสลาวุธน่ารักมากเลยนะครับอ่าอ่ะมาดูพร้อมๆกัน
สองชิ่งนะครับไซยึด
ดูดูมีการพากย์นะครับ ไปไปดึงเอาคลิปวิดีโอที่เป็นช็อตแข่งขันจริงๆแล้วมาลองทำดูนะครับ เป็นการแก้ชิ่งแล้วเข้ามาตบแดงที่อยู่ปากหลุมกลาง
ยึดจัดจัด
อ่า
ยึดจัดจัด
นี่สองชิ่งนะครับสองชิ่ง
สองชิ่งนะครับไซยึดยึดจัดจัด
หนึ่งสอง
ยึดจัดจัด
สามอ่าสามชิ่งนะครับเออนะครับ
สองชิ่งนะครับไซยึดยึดจัดจัด
เป็นการแก้สนุกแก้ชิ่งด้วยนะครับ
เออ
อ่านะครับ ก็ขอบคุณคุณสลาวุธด้วยนะครับ ที่ส่งผลงานเข้ามานะครับ ใครที่นะครับ อยากจะลองทำ trick shot นะครับ ก็ไปดูแบบได้หรือว่าเออจะไปลองคิดเองอันไหนอันไหนที่คุณคิดเองได้ก็ลองส่งเข้ามาไปลองทำดูครับหลายๆแบบแล้วส่งเข้ามาครับ อาจารย์แกะอยากให้ทุกคนลองไป relax แล้วก็ลองเอ่อไปค้นคว้าหาเทคนิคลองทำดูส่งเข้ามาครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันนะว่ามาโหวตกันว่าใครเจ๋งนะครับเออใครมีไอเดียที่ดีอ่ะมาถึงเรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอเป็นเรื่องที่น่ารักน่ารักในวงการ Snooker ครับ นี่นะครับเป็นเรื่องของอาจารย์เปานะครับ ซึ่งเอ่อเป็นเป็น เป็นเรื่องที่อาจารย์เปาโพสต์ไว้ครับว่าเอ่อหลายท่านคงรู้จักดีนี่คือโฉมหน้าของคุณบอยภาษีเจริญนะครับได้ให้ความกรุณามาเปลี่ยนผ้าเอเวอเรสต์ด้ายทองให้หนึ่งผืนฟรีๆเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่โต๊ะคุณอาจารย์เปาโพสามต้นนะครับเพื่อให้นักกีฬาหรือลูกศิษย์ของอาจารย์เปาได้ซ้อมนะครับแล้วก็ ดูสิครับมีการเดี๋ยวนะผมให้ดูครับ มีการ test ครับมีการ test นะครับมีการ test อาจารย์เปาหลังจากได้ได้รับการติดตั้ง ผ้าเอเวอเรสต์จากคุณบอยภาษีเจริญแล้ว ก็มีการ test ครับ มีการ test อ่ะผมให้ดู นะครับมีการ test นี่นะครับ มีการ test ผ้าให้ดู นะครับ อ่า นะครับมีการทดลองครับซึ่งอาจารย์เปาเองนอกจาก มีการ test ผ้านะครับเอเวอเรสต์ด้ายทองของคุณบอยภาษีเจริญที่นำมาติดตั้งให้นะครับ คุณ เปาโพสามต้นยังมีการทำการขอบคุณด้วยการเปิดคลินิกที่ พี เอส Snooker อ่ะ นะครับ อ่าหลังจาก test เสร็จอ่ะดูดูดูอีกนิดนึงครับ นี่โอ้โหนะครับอาจารย์เปาปัจจุบันมีลูกศิษย์เยอะแยะเลยแล้วรู้สึกว่าเอ่อล่าสุดเนี่ยเอ่อจะเตรียมตัวส่งน้องแทนไปรายการซูเปอร์เทนซึ่งตอนนี้ได้ไปออกรายการแน่นอนแล้วนะครับก็เอาใจช่วยนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์เปานะครับ ที่ได้ไปออกรายการซูเปอร์เทนผมก็เอาใจช่วยอยู่นะครับก็เป็น เอฟ ซี ครับติดตามอยู่นะครับ อ่า กลับมา นี่นะครับ อ่านี่ นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณครับอาจารย์เปาโพสามต้นก็เลยจัดคลินิกครับ ที่ พี เอส Sport Academy นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับเวลาบ่ายสองโมงถึงหกโมงนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของค่าตัวอาจารย์เปานะครับจะมีก็แต่ค่าไฟนะครับ ให้ช่วยกันจ่ายค่าไฟ นะครับคือใครที่สนใจอยากจะให้อาจารย์เปา train หรือสอนให้นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมเวลาบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นนะครับที่ พี เอส Sport Academy นะครับอยู่ตรงซีคอนบางแคนะครับโต๊ะของคุณบอยภาษีเจริญนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับเปิด Academy ให้เป็นการขอบคุณนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นยกเว้นค่าไฟ นะครับใครที่ไปก็จ่ายค่าไฟนะครับนี่คือเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในวงการ Snooker นะครับเป็นการเกื้อหนุนกันและผมก็รู้สึกประทับใจมากนะครับชอบนะครับแล้วก็รู้สึกออชอบนะครับมีการเอื้อเฟื้อมีการให้มีการตอบแทนอันนี้ผมก็มาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้นะครับมาเอานำเรื่องราวแบบนี้มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครับอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่เกื้อกูลครับ โต๊ะสนุกเกื้อกูลมีการมอบรางวัลอัดฉีดให้นะครับให้กับ นักกีฬาสองท่านนะครับจากพิกิตเกื้อกูลนะครับมอบให้กับคุณไข่เกื้อกูลนะครับเสื้อเหลืองนะครับ ได้รองแชมป์นะครับที่รายการปังปังนะครับโต๊ะปังปังได้ที่สองนะครับก็มีการมอบรางวัลให้นะครับแล้วก็ติดกันตรงกลางเสื้อน้ำเงินครับก็คือหมวดหนึ่งเกื้อกูลนะครับก็ได้ที่สองที่ฟีโน่ครับทางพิกิตนะครับ ต้นเรื่องหรือว่าเจ้าสำนักเนี่ยทุกครั้งที่นักกีฬาออกไปแข่งขันแล้วได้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 รางวัลได้อันดับ ต่างๆเนี่ยก็จะมีเงินรางวัลมอบให้สมทบมอบให้เป็นเป็นทุนนะครับก็นี่มีทิปอี้การเอ่อมอบรางวัลให้ด้วยครับเป็นเงินรางวัลอัดฉีดให้น่ารักทีเดียวโย่ อ่านะครับ ที่เกื้อกูลนะครับก็ถือได้ว่าเอ่อเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอีกหนึ่งค่ายที่มีนักกีฬาเยอะมากนะครับแล้วก็มีผลงานดีๆหลายท่านทีเดียวเอาละครับในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหลายๆคนก็อาจจะหนีไปดูการแข่งขันนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับเป็นรอบสองทุ่มจนถึงแล้วก็รอบตีสองนะครับระหว่าง จัดทัมกับเนลโรเบอร์สันครับ และก็ รายการที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้น้องเฟรม เเป็นรายการสกอตติช อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเป็นรายการ Scottish Open นะครับนี่นะครับ อ่า รายการนี้เนี่ย เอ่อเป็นรายการที่เรามีนักกีฬาสาม สามท่านด้วยกันนะครับที่จะลงฟาดฟันอย่างที่บอกครับอ่า รายการนี้นะครับน้อง F นะครับพรุ่งนี้เลยนะครับแล้วก็ซันนี่นะครับ ก็พรุ่งนี้เช่นเดียวกันส่วนน้องหมู นะครับหมูปากน้ำก็จะเป็นวันที่แปดก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันหน่อยนะครับก็ถือได้ว่าเอ่อเป็นสามนักกีฬาไทยที่ยังคงสร้างชื่อเสียงและก็สร้างผลงานให้กับวงการ Snooker ของไทยอยู่อย่างไม่ลดละก็ตามเชียร์กันแบบว่า เละเทะแหละครับเอาเป็นว่าเชียร์ทุกทุกวิถี นะครับทำทุกอย่างเท่าที่จะเชียร์ได้นะครับ โอเค นะครับ อ่ะ มาถึงรายการที่ผมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการครับ เป็นรายการที่ นัก Snooker ในวงการ Snooker ครับจะมีสามรายการที่เรียกได้ว่าเป็นสามรายการใหญ่ๆก็คือชิงแชมป์โลกนะครับ ยู เค แล้วก็ Master นะครับรายการ Master จะเป็นรายการที่แปลกแตกต่างคือไม่มีเอ่อไม่มีคะแนนเกี่ยวกับ ranking เลยแต่ว่าเป็นรายการที่มีเงินรางวัลมหาศาลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นรายการที่มีนัก Snooker ไทยเนี่ยเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่ผ่านมาในอดีตเพราะว่ารายการ Master เนี่ยเป็นรายการที่แปลกอย่างที่บอกครับไม่มีผลกับ ranking แล้วก็เอาเฉพาะอันดับโลก หนึ่งถึงสิบหก เท่านั้นนะครับที่ผ่านมานะครับ มีเพียงพี่ต๋องสิทธิ์ชอยซึ่งตอนนั้นอยู่ในอันดับสามของโลกก็ได้เข้าร่วมแข่งขันนะครับเพราะว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่มีเพียงอันดับหนึ่งถึงสิบหกเท่านั้นนะครับแต่ว่าครั้งนี้เราจะได้ชม เอฟ วัน ครับ ซึ่งลังอยู่ในอันดับที่สิบหกแต่เรื่องของเรื่องคือมันอย่างนี้ครับเอ่อเมื่อคืนก่อนจัสทัมนะครับเอาชนะ มังกรจีนไปนะครับชาวจีนเอาชนะลู่หนิงไปนะครับเขี่ยเขาตกรอบซึ่งถ้าเกิดจัดทำไม่เอาชนะแล้วลู่หนิงเข้าชิงแล้วได้แชมป์เนี่ยจะส่งผลให้ลู่หนิงเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบสองแล้วจะเขี่ย เอฟ วัน ของเราตกจากอันดับสิบหกแต่เผอิญจัดทำเนี่ยช่วยช่วยเขี่ยออกนะครับบนเส้นทางของเอ่อ เอฟ วัน ก็เลยยังอยู่ในอันดับที่สิบหกแล้วก็ได้สิทธิ์แข่งมาสเตอร์รายการมาสเตอร์ซึ่งเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ สามแสน ปอนด์ อ๋อ ใช่ไหม สองแสน สองแสน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเงินก็เงินรางวัลก็จะอยู่ประมาณสาม สามสิบกว่าล้าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าแล้วก็ใครชนะเลิศเนี่ยได้เงิน สองแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบล้านหนึ่งแสน บาทนะครับโหเงินเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รายการนี้เนี่ยมีเพียงสิบหกอันดับเท่านั้นที่จะแข่งขันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูโพยนิดนึงโอ้โหมันเยอะมากเลยเงินรางวัลอ่าใช่นะครับเงินรางวัลนะครับเงินรางวัลก็จะอยู่ที่ เอ่อเจ็ดหมื่นเอ่อเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันปอนด์นะครับหรือประมาณเกือบสามสิบล้านนะครับส่วนแชมป์เนี่ยจะได้ถ้วย trophy ของ Paul Hunter Trophy นะครับแล้วก็จะได้เงินเงินรางวัลเนี่ย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือเป็นเงินไทยประมาณ สิบล้านหนึ่งแสนบาทนะครับใครที่ชนะรายการนี้เราก็เอาใจช่วยตามเชียร์ เอฟ วัน หน่อยครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยในช่วงของพี่ต๋องเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยพี่ต๋องได้ชิงนะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่สตีเฟนเฮนดี้นั้นฟอร์มร้อนแรงมากครับ ไม่มีทางไม่มีใครสามารถเอาชนะสตีเฟนเฮนรี่ได้เลยนะครับพี่ต๋องก็ได้แค่เข้าชิงกับสตีเฟนนะครับก็แพ้ไปห้าต่อเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการที่ไม่มีผลกับคะแนนแต่ว่าราคาของแชมป์นั้น ดุดันทีเดียวนะครับสามสิบกว่าล้านรายการนี้แชมป์ได้สอง สิบกว่าล้านนะครับก็ติดตามเชียร์กันหน่อยนะครับก็ถือได้ว่า เป็น ชาวไทยคนที่สองครับอยู่ในอันดับที่สิบหกคือ เอฟ วัน ได้ ได้ตั๋วเข้าไปแข่งนะครับในรายการนี้ครับ Master นะครับอ่า นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับข่าวที่ฝากไว้ในช่วง ร้อยแปดพันเก้า เรื่องสนุกหมดยังเนี่ยหมดยังหมดยังอ่ะหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ มามาที่กระทู้นิดนึงเดี๋ยวเราจะได้ไปในช่วงเปิดกล้องสองคิวไปดูไม้คิวของโกมินกันครับ เออ นี่เชียร์ใครเชียร์บอลไทยอ่ะเชียร์ลิเวอร์พูลเหรอก็บอกว่าชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับหงแดง ถูกไหมสลาวุธ <laughs> เดี๋ยว เอฟ วัน เราได้ไปเล่นครั้งแรกถูกต้องครับนะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูกระทู้ก่อนไปทักทาย คนที่ตกหล่นไว้ก่อนนะครับ สวัสดีคุณต๋องด้วยนะครับ นะครับ มีใครที่ สวัสดีคุณเบสสวัสดีคุณชัยวัฒน์ด้วยครับยังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับสวัสดีคุณสุรศักดิ์ด้วยนะครับ อ่า นะครับ มีอันไหนที่เราจะพูดถึงอีกไหม ไม่แล้วเนาะอันนี้ อยากรู้สเปคคิวพี่โกมินใช่ครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับในช่วงเปิดกล้องสองคิวนะครับ อืม ครับสวัสดีพี่แอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เคคุงสวัสดีคุณต้า นะครับสวัสดีคุณต้าด้วย นะครับ พี่เนสซี่ก็สวัสดีด้วยนะครับ อ่าเคยตั้งลูกให้โกมินด้วยคิดถึงครับนี่นะครับคนนี้นะครับ อ่าบอกว่าเคยตั้งลูกให้คุณโกมินสวัสดี คุณธัญรัตน์นะครับสวัสดีครับ แล้วก็คุณชำนาญสวัสดีด้วยนะครับ
สราวุธเขา
สราวุธ
เขาติดตามข่าวน่าดูเลย
อ่าคุณสราวุธตอนนี้แบบว่าเป็นเสือข่าวนะครับ
ใช่
อ่าบอกว่ามีคนแซวคุณแชร์ว่าบอกว่าช่วงนี้คุณปั่นใส่เสื้อสวยทุกอาทิตย์เลยขอบคุณครับ <laughs> นะครับก็ พยายามที่จะไปเอาเสื้อผ้าเก่าๆมาใส่บ้างนะครับ เดี๋ยวมันจะผุหมดนะครับเคยลองแล้วนะครับอันนี้เคยลองแล้วอันนี้อะไร ผมมีอะไรตกหล่นอีกไหม อันนี้อะไรช่วงที่ผ่านมาติดธุระวันอาทิตย์ตลอดเลยไม่ได้มาชมไลฟ์ครับ ยังคง เอฟ ซี เหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากครับนะครับอ่ะ